สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Nex Sakura Ch มาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดู พระราชวังนะคะของพี่เนนะคะ แต่เราสร้างเองมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูกันเลย ฝั่งนี้นะคะก็จะมี รูปหัวใจนะคะ นี่แต่เราสร้างเองด้วย แล้วก็มีต้นไม้สีแดงนะคะ นี่ แต่เราสร้างเองนะคะ ต้นไม้สีแดงนะคะมีหลายต้นเลยนะคะนี่ เรามาดูฝั่งนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลย ฝั่งนี้นะคะก็จะมีป้ายชื่อเรานะคะ ป้ายนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Nex Sakura Ch นี่ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ เลิศ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสคลุม เป็นไฟแบบนี้นะคะมาถ่ายรูปได้ เรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมี โคมสีแดงๆนะคะไว้สำหรับตั้งแบบนี้เลยนะคะ มา ฝั่งนี้นะคะก็จะมี ลูกพืชนะคะ ตั้งไว้แบบตรงนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะมี ตัวนี้ ตัวอะไร นั่งกินข้าวสำหรับต้อนรับแขก เรามาดูด้านในกันเลยนะจ๊ะ ด้านในนะคะก็จะมีรูปหัวใจนี่ หัวใจใหญ่มากใหญ่แบบหรูหรามากๆเลยนะคะ มาดูเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมี ที่ไว้สำหรับตั้ง บ่อน้ำพุอยู่ด้านในด้วย ฝั่งนี้นะคะที่มี ที่นั่งกินข้าวไว้สำหรับต้อนรับแขกมาด้วยนะคะ แขกในงาน ฝั่งนี้นะคะก็จะมี ที่นั่งกินข้าวสำหรับต้อนรับแขกมาในงานเหมือนกันนะคะ สีดำคู่กับสีแดงนะคะ เรามาดูกันเลยนะจ๊ะ เรามาดูชั้นบนกัน ชั้น บนนะคะ หรือว่าชั้นสองค่ะ มีเปียโนมาด้วยนะคะนี่ เราสามารถนั่งเล่นเปียโนได้นี่นะคะ แบบนี้เลย โอเคค่ะ มีลูกพืชนะคะนี่ลูกพืชสำหรับตั้งแบบนี้เหมือนกัน ถ้าทางจะชอบอ่ะ แบบนี้เลยนะลูกพืช น้องแมวนะคะที่ชื่อว่า ลอซี่นะคะ หนุ่มหล่อก็มาค่ะ ท่าทางมันดูเลิศเลิศว่ะ ฝั่งนี้ก็มีหัวใจสำหรับตั้งไว้แบบนี้นะคะ เอ๊ะ เราต้องวางไปที่ ปราสาท ตรงข้าง เราต้องวาง
ก่อนนะ เราวาร์ปมาตรงนี้แล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่ทุกคน อ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะมีทางเข้า ทางเข้าก็ต้องเข้านะคะ ทางออกนะคะไว้สำหรับออก ทางออก นี่ อันนี้คือป้ายที่มีชื่อว่ายินดีต้อนรับ ถ้าทางจะชอบกันไปนะคะ โอเคค่ะ เรา จะ
มี ID มาให้นะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อ ID ใหม่ดีกว่านะจ๊ะ มา 1 2 3 นี่เลยค่ะ ID ลูกนี้นะคะ ก็จะมี 911770538 26053 นี่ แล้วทุกคนล่ะ อยากจะให้เราสร้างอะไรหรือจะ อยากสร้างอะไรก็มาบอกคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน